28 กรกฎาคม 2568 วันสุดท้ายของการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา หมวดป้อ ร้อยตรีธนาวุธ เวชสงเคราะห์ ก็นำกำลังพลทั้ง 15 นายของเขาเข้าสู่สมรภูมิเลือด ช่องอานม้า
ผมก็แทรกซึมเข้าไปดินเลอะครึ่งขาลุยโคลนลงน้ำเจาะป่าครับเพราะต้องหลบ sniper เข้าไปถึงเนี่ยเหนื่อยมากเพราะมันค่อนข้างลึกก็คิดว่ามันไม่เงียบอย่างนี้หรอกเพราะยิงมันมาตั้งกี่วันนะมันยึดไม่ได้อะครับแต่มันเงียบเพราะอะไรมันหนึ่งมันตรวจการไม่เห็นเราเพราะฝนตกกับตอนกลางคืนกับสองมันเห็นเราแต่มันล่อให้เราเข้าไปมันมีช้อยแค่นี้ผมก็พอเข้าไปถึงฐานแดนไกลเนี่ยมันก็ไม่มีที่กำบังเหนือศีรษะนะพวกผมก็ไปยืนมีฐานพรานมีหน่วยรับผิดชอบพื้นที่แล้วก็มีหน่วยพวกผมที่จัดเป็นชุดเรียบร้อย ไปยืนหลังบ้านที่มันยังไม่พังครับแอบแล้วก็คุยกันว่าจะทำยังไงต่อจะไปทางไหนเพราะถ้ายังจะเอาผมไปที่หมายตชดที่มันฉีกออกไปเนี่ยผมไปไม่ถูกแล้วมันมืดนะครับ ถ้าจะไปจริงๆต้องให้ฐานพรานนำทุกคนก็ยิ่งเครียดเลยครับทีเนี้ยไปอยู่กลางดงปืนใหญ่ยิงผ่านศีรษะแล้วเนี่ยเราก็เห็นซากปรักหักพังฝนตกเนี่ยได้กลิ่นแค่กลิ่นเหม็นสาบกลิ่นเหม็นเน่ากับกลิ่นดินปืนอ่ะ แล้วมันแบบอยู่ในวงล้อมของเขมรอ่ะจนตกผลึกว่าผมจะต้องผ่านแนวลวดหนามออกไป เพื่อเข้าไปให้ลึกที่สุดทำการวางตัวแล้วก็ยึดพื้นที่คืนพอผมรับรู้แผนครั้งสุดท้ายว่าเราต้องผ่านแนวลวดหนามออกไปมันมีความกังวลเยอะมากคือเราไม่รู้ว่าเราเข้ากลางคืนมืดฝนตกไม่รู้พื้นที่นะครับจะเหยียบทุ่นระเบิดไหมอาวุธยิงสนับสนุนทำลายไม่ได้จุดยุทธศาสตร์สำคัญเนิน 677 ที่สำคัญเลยยึดไม่ได้ sniper ปืนกลก็ยังมีแล้วปืนกลฝั่งปีกขวาของฐานเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ของมันนะเนิน500ก็ไม่ได้มีกำลังฝ่ายเราแล้วไอ้กลุ่มบ้านที่ต้องเคลียร์ตอนแรกก็ปรับเป็นไม่เคลียร์แล้วให้เคลื่อนที่ผ่านไปโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าในตัวบ้านเนี่ยมันมีคนไหมเพราะเวลามันจำกัด ถ้าเรามานั่งเคลียร์ทีหลังเนี่ยเที่ยงคืนเนี่ยเราจะทำไม่ได้ เราจะไม่สามารถที่จะยึดพื้นที่ได้ก็เลยให้พวกผมเข้าไปให้ลึกที่สุดพอผมเข้าไปลึกที่สุดเนี่ยบรรยากาศเข้าไปก็คือฝนมันตกมันก็บ้านมันก็ติดไฟแบบมีสปอตไลท์มีอะไรสาดมานะครับแล้วบ้านบางหลังที่มันพังส่วนใหญ่มันจะพังแล้วก็บางหลังที่มันยังติดไฟอยู่อ่ะ มันก็เหม็นสาบเหม็นเน่าแล้วก็ผมได้กลิ่นแค่ดินปืนอ่ะไปหลบข้างบ้านก็ปักเข่าลงไปผมก็เดินเนี่ยก็นำคนแรกนะครับก่อนออกมาก็ถามลูกน้องว่าถ้าใครไม่ไปเนี่ยให้อยู่ที่นี่พอผมก็คิดในใจว่าผมให้โควต้าได้3คน15คนเนี่ยผมให้ไม่มาได้3คนเพราะในใจผมคิดว่าผมไม่อยากให้คนมีลูกอ่ะไปสุดท้ายพอผมตัดสินใจว่าผมจะไปนะทุกคนก็ไปหมดไม่มีใครที่จะไม่ไปนะครับโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรแต่ก็ปัจจัยเสี่ยงที่ผมบอกอะที่ผมประเมินมาแค่นี้นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแค่ซ้ายขวาเป็นเนินที่มันอยู่อ่ะเราเข้าตรงกลางอ่ะกลางคืนแค่นั้นอ่ะมันก็เสี่ยงแล้วนะครับมันก็เสี่ยงแล้วนะครับพอผ่านแนวลวดหนามเกี่ยวขาไปนะครับจึกปุ๊บเนี่ยผมรู้ว่ามันจะเป็นลวดหนามแล้วมีแสลงผ้าดำอ่ะขึงนะครับบังผมรู้ว่าพอลวดหนามเกี่ยวขาไปเนี่ยมันมืดเราใช้ไฟอะไรไม่ได้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเรากำลังออกจาก เขตฝั่งเดียวกันนะครับกำลังจะเข้าไปในพื้นที่ศัตรูตอนนั้น อะไรปืนใหญ่อะไรของฝั่งเราอะจากที่ยิงข้ามศีรษะไปมาเนี่ย ก็เงียบเพื่อที่จะให้พวกผมเนี่ยเข้าพื้นที่ตัวผมเองก็คิดเหมือนกันในใจว่ามันคงล่อให้เราเข้าไปพอเข้าไปได้ลึกถึงขอบหน้าผาสิ่งที่ผมเห็นก็คือข้างหน้าเนี่ยเป็นคาสิโน เป็นคาสิโนร้างใหญ่เลยแต่ว่ามันมองเห็นนะมันแบบว่ามันก็มีไฟขึ้นเป็นหย่อมๆแล้วข้างหลังก็ไอ้บ้านที่พวกผมผ่านมาเนี่ยยังไม่เคลียร์เลยสักหลังนะคือเขาก็จะให้ร14เคลื่อนที่ตามหลังเพื่อเคลียร์ตามหลังซึ่งเอาจริงๆอะครับมันเสี่ยงเพราะว่ามันเคลียร์ตามหลังเรามา มันก็ไม่รู้มันจะยิงพวกเรากันเองไหมครับแล้วมันกลางคืนพอผมวางกำลังเสร็จแล้วเราต้องระวังป้องกันด้านหน้าเพราะว่ามันเป็นคาสิโนเป็นเขมรทั้งหมดฝั่งซ้ายก็เป็นเนิน677ฝั่งขวาก็เป็นเนิน500ไอ้กลุ่มบ้านที่เราผ่านมาข้างหลังเนี่ยเยอะมาก ก็ไม่ได้เคลียร์ผมเลยต้องจัดลูกน้องระวังป้องกันด้านหลังด้วยนะครับพอวางตัวพอผมเดินเข้าไปถึงจุดแยกเนี่ยผมก็สั่งลูกน้องจับคู่กันใน10กับพลทหารคู่กันวางห่างกัน10เมตร10เมตร10เมตรไป พอวางเรียบร้อยเสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นไปคุยกับผู้หมวดหน่วยข้างเคียงเพื่อที่จะมอบเขตการยิงเพราะว่ากลางคืนอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันมีการปะทะเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดการยิงกันเองผมอ่ะก็มั่นใจว่าคืนนั้นอ่ะมันต้องมีการปะทะแน่นอน 100% นะครับ 100% เลยเพราะว่าเราเนี่ยก็ดึงคันล้างห้ามไกลมาตั้งแต่ออกจากที่รวมพลนะครับ พอวางตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ขึ้นไปคุยกับผู้หมวดหน่วยข้างเคียงเรื่องมอบเขตการยิงมอบเขตการยิงเรียบร้อยตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่าเขมรเนี่ยก็มีการเติมกำลังเข้ามามันจะเป็นคาสิโนครับมันก็ไม่เห็นรถเป็นรถบรรทุก2คันพางไฟต่อกันมานะครับพี่หัวหน้าชุดอีกคนหนึ่งร้อยโทเขาเห็นนะครับเขาก็ทำการแจ้งแล้วก็เอาปืนใหญ่ของเรายิงข้ามหัวไปเลยนะข้ามหัวจากไฟเราเนี่ย ไปยิงใส่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนในหนังที่รถมันจะระเบิดพังพอยิงใส่ปุ๊บมันก็พางไฟดับปุ๊บ มันโดนไม่โดนไม่รู้มันดับไฟก่อน สักพักมาอีกด้านซ้ายของคาสิโน ปุ๊บมาอีกปุ๊บเราก็ยิงเอาคอปืนใหญ่ยิงปุ๊บมันก็ดับปุ๊บผมก็รู้ในใจว่าคืนนี้มันต้องขึ้นมาแน่นอน 100% เพราะว่ามีการดักรับว่ามันจะขึ้นมาเก็บของแต่เราก็ไม่รู้ไงว่ามันเก็บของอ่ะมันจะมาทำอะไรครับผมก็เอาวิทยุเนี่ยไว้ในกอหญ้าใช่ไหมครับแล้วบวกกับไอ้หน่วยที่จะมาช่วยเราข้างหลังอ่ะเขาอาจจะไม่มีสัญญาณวิทยุอ่ะเขาไม่ได้ยินตอนนั้นเราก็คืออยู่ในวงล้อมของฝั่งกัมพูชาเลยซ้ายเนิน7ขวาเนิน500ด้านหน้าคาสิโนเขมรหมดด้านหลังก็กลุ่มบ้านมันเป็นเลยเป็นดวงของผมคือผมต้องจัดลูกน้องไปวางป้องกันหลังด้วยผมก็เลยเลือกที่จะ ไม่ได้หันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้หันหน้าไปทางหน้าผาคาสิโนไม่ได้หันหน้าทางนั้นผมเลยนั่งเอียงข้าง หน้าผมเลยหันไปทาง67ฝั่งขวาของคาสิโนแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นไอ้กลุ่มตลาดอานแซะแล้วก็ให้น้องที่ไอ้ปีโป้น้องพลทหารกิจวัฒน์เนี่ยนั่งชิดขอบหน้าผาตรวจการไปข้างหน้าแต่ว่าก็ไม่ได้ห่างกันเพราะว่าผมรู้ว่าลูกน้องอะไรเงี้ยมีความเหนื่อยความเพลียเพราะเราก็อยู่ช่องบกมาเป็นเดือนเราก็มาช่องอานม้าต่อเลยบางทีนั่งกินน้อยง่วงผมก็อยู่ในระยะที่เอาขาสะกิดได้ผมก็เอาหินปาหมวกเงี้ยอย่าหลับโป๊กเงี้ยแล้วก็สะกิดกันได้แต่ผมก็บอกลูกน้องว่า ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยให้บอกผมผมเนี่ยจะไปเฝ้าหน้าผาให้แล้วให้ลูกน้องเนี่ยมานั่งแทนผมแล้วพัก ผัดกันแบบนี้ผมก็บอกกับจ่ารองหมวดว่าให้เขางีบก่อนได้สลับกันจนกว่าจะได้เวลายันเช้าเพราะว่าผมเนี่ยรู้ว่าจะยุติการยิงเที่ยงคืนก็จริงแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะจบเที่ยงคืนเพราะ รู้ว่ามันต้องมีอะไรแน่เพราะเขาก็ไม่อยากเสียพื้นที่เราเราก็อยากได้พื้นที่เราคืนพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เงียบผิดปกติเงียบผิดปกติครับหลังจากนั้นประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งหรือ 3 ทุ่ม 40ประมาณนี้ครับ มันก็ตั้มเลยระเบิดตกใส่นะครับ คือบรรยากาศตอนนั้นก็คือมันมืดนะครับไฟมันว่าเป็นสีส้มเลยฟึบเงี้ยแล้วหูผมก็หูข้างขวาผมดับเลยนะครับแล้วก็แน่นหน้าอกมากเราก็ใส่เสื้อเกราะหมวกเหล็กอะไรเงี้ยแล้วแขนผมชาแต่มันมีแรงอัดนะครับที่จะผลักตัวผมเนี่ยให้กระเด็นออกไปอ่ะ ผมก็อยู่ในท่านั่งนะครับเอียงปุ๊บวิ่งปุ๊บคิดว่าแขนน่ะเละนะครับก็จับแขนดูว่าอยู่ไหม ยังอยู่ไหมแล้วก็ภาพคนที่รักอะไรเงี้ยมันลอยมาหมดเลยนะครับแขนยังอยู่ ยังไม่รู้เละไหมมันใส่เสื้อฝึกอยู่มืดๆจางๆนะครับ ชาหมดแล้วรู้ว่าโดนแน่นอนแล้วผมมาเห็นรองหมวดคานนะครับคานในท่าฐานราบผมก็คิดว่าเขาอะขาดครึ่งตัวผมก็เสียใจมากแต่ตอนนั้นต้องออกจากตำบลกระสุนตกก่อนพอผมวิ่งได้ประมาณแค่10 เมตร15 เมตรอะผมก็หันกลับมาดู คนที่อยู่ด้านหลังครับ ว่า มีใครเป็นอะไรไหมนะครับหลังจากนั้นเนี่ย พอหันกลับมาดูเนี่ยก็เห็น น้องปีโป้ครับพลทหารกิติวัฒน์เนี่ยก็คือกระเพกมาขาเดียวก็คือเลือดเนี่ยเต็มศีรษะเลยเข้าหัวแขนแล้วขาคิดว่าขาขาดตอนนั้นอ่ะเพราะเราไม่รู้ไงว่าสะเก็ดเนี่ยมันเข้าไปจุดสำคัญโดนตรงไหนบ้างนะครับ ก็กระเพกมาก็ร้องกัดฟันแบบทรมานนะครับผมก็วิ่งเข้าไปประคองแบบเท้าผ่านไหล่ตัวผมก็แขนห้อยนะแขนห้อยนะครับ แล้วก็ตาลายเริ่มแน่นหน้าอกตาลายอะไรเงี้ย ผมก็ปลุกใจตัวเองกับปลุกใจน้องด้วยกันบอกว่าเฮ้ยไม่ทิ้งนะมากับผู้หมวดอะไรเงี้ยกูไม่ทิ้งมึงนะ มึงห้ามหลับอะไรเงี้ยแบกประคองมาผ่านไหล่นะครับ ตอนนั้นเนี่ย ทุกคนที่อยู่ในแนวก็วิ่งผละกลับไปหมดเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็มีสติแล้วก็เห็นฐานพรานเนี่ยเขาวิ่งเข้าพอดีมันเป็นจังหวะผมก็เลยตามฐานพรานเพราะผมรู้ว่าฐานพรานเนี่ยเขาจะรู้พื้นที่นะครับ ลูกน้องในหน่วยผมก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนกันผมก็แบกไอ้น้องปีโป้พยายามตามแต่มันช้าครับเพราะว่าน้องตัวใหญ่แล้วเรามียุทโธปกรณ์เต็มเลยมีทั้งหมวกเหล็กเสื้อเกราะปืนกระสุนระเบิดที่มากกว่าปกตินะครับ แล้วเราก็แบกอย่างเงี้ยตามไปแล้วก็คอยบอกน้องว่ามึงห้ามหลับนะมึงทนหน่อยมึงสู้หน่อยตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีรถ หรือเราจะต้องไปทางไหนไกลแค่ไหนมันก็พอโดนมันเอาโดรนที่ระเบิดใส่ทั้งแนวตึมเนี่ยมันก็ยิงอัดลงมาฐานพรานเขาบอกผมว่ามันมีฐานคออยู่ที่คาสิโนมันก็ยิงขึ้นมาแล้วก็มันเอาปลสยิงอัดลงมาจากเนินนะครับคือระดมยิงมาเลยในตลาด อานแซ่ครับในจุดที่พวกผมวางตัว ตอนผมแบกปีโป้ไปมันก็เสียงมันตึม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 อยู่ครับผมก็พยายามที่จะเอาน้องอ่ะมุดหาที่กำบังแต่มันไม่มีครับมันก็มีแค่เศษซากบ้านปรักหักพังแล้วพอวิ่งไปทหารพรานเขาเห็นผมแบกคนเจ็บมาครับเขาก็มันก็เป็นมืดนะมันมืดมันแบบว่ามันเห็นไม่ชัดอ่ะเขาก็บอกผู้หมวดครับทางนี้ครับทางนี้ปุ๊บผมก็ตามเขาครับเขาก็ขนาดเขาคนพื้นที่เขายังหลงเสร็จเขาก็ผู้หมวดครับมาทางนี้ครับมาทางนี้ไปใหม่ ผมแบกน้องทหารไกลมากแล้วเหยียบซากปรักหักพังอะไรเงี้ยน้องก็ร้องไปตลอดล้มเสร็จน้องก็บอกว่าผมไม่ไหวแล้วครับผู้หมวดผมก็จับไอ้ตัวหูหิ้วเสื้อเกราะครับดึงขึ้นมาบอกว่า มึงต้องไหวมึงต้องไปกับกูกูไม่ทิ้งมึงนะอะไรเงี้ย ทนหน่อยสู้หน่อยก็เอาขึ้นมาปุ๊บเราไปต่อตอนนั้นผมคิดในใจว่า ผมจะไม่ทิ้งใครนะครับแล้วก็มันเหมือนตอนที่ผมเป็นนักเรียนในร้อยแล้ววิ่งวัวครับวิ่งวัวต่างก็คือห้ามล้มถ้าผมเองล้มอ่ะผมก็จะลุกไม่ได้ผมก็จะไปไม่ได้นะครับ แล้ว ต้องมีสติต้องผ่านตรงนี้ไปนะครับถ้าจะโดนลูก2ลูก3ก็ให้ตายไปเลยผมคิดแบบนี้พอแบกน้องไปมันก็มียิงกันอยู่เพราะผมได้ยินเสียงมันตึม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 อยู่ครับผมก็ตามทหารไปทหารพรานเนี่ยก็เลยเลือกที่จะเอาผมเนี่ยออกตรงเส้นถนนแดงซึ่งมันก็อันตรายเพราะว่าฝั่งขวาของเส้นถนนแดงอ่ะ มันเป็น เขมร หมดเลยซึ่งมันมีบังเกอร์มีอะไรซึ่งเขมรมันจะอาจจะออกมายิงเราอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่ว่าอาวุธยิงสนับสนุนเนี่ยมันตกอยู่เขมรมันเลยไม่กล้าที่จะออกมายิงเหมือนกันเราทหารพรานก็แอบ drop รถคันสีดำไว้พรางเลยนะครับเขาก็บอกว่าผู้หมวดครับมาทางนี้ครับเลยเอาขึ้นรถได้ พอขึ้นรถได้เสร็จเนี่ยรถก็ drift เลย drift แล้วก็รีบส่งกลับทางสายแพทย์ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ยินเสียงอาวุธยิงสนับสนุนก็ยังยิงตกอยู่ดึมดึมดึมอะไรเงี้ยครับแต่ก็รู้ในใจลึกๆว่าเราน่าจะรอดแล้วนะครับเราน่าจะรอดแล้ว แล้วก็ผมก็ถามหารองหมวดตลอดว่าใครเห็นจ่าธงไหมเป็นยังไงบ้างตายไหมสูญเสียไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วฐานพรานเขาก็บอกเขาเล่าให้ผมฟังว่ามันก็ยิงตามรถนะครับรถที่มีไฟอ่ะแต่มันก็ไม่โดนไม่อะไรก็สุดท้ายจนส่งกลับทางสายแพทย์ได้ ผมก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ยติดตัวมาด้วยนะครับก็ที่มั่นใจว่าเป็นโดรนเนี่ยเพราะตอนที่ผม ส่งกลับทางสายแพทย์แล้วเนี่ยผมก็เอาโทรศัพท์มาเช็คนะครับ เพื่อจะดูเพื่อจะสอบถามว่าลูกน้องคนอื่นๆเนี่ยมีใครเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะผมเนี่ยเป็นห่วงมากถ้าวันนั้นผมไม่โดนที่แขนขวาหรืออะไรอะผมก็จะไม่ถอนเพราะเราโดนจนแขนเราห้อยแล้วอะพอมาเช็คดูอะครับก็คือมั่นใจว่าเป็นโดรนด้วยคิดว่านักรบรับจ้างของรัสเซียเนี่ยเป็นคนบินโดรนให้ บวกกับคืนนั้นเนี่ยมันก็ข่าวมันก็ลงเยอะมากว่า มีโดรนเนี่ยบินเหนือพื้นที่ตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควาย ช่องอานม้าเยอะมากนะครับผมก็เลยมั่นใจเลยครับว่าที่โดนเนี่ยโดนทิ้งระเบิด 100% นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วครับที่ไม่โดนพวกปืนใหญ่หรือว่าอาวุธยิงสนับสนุน เพราะว่าถ้าเกิดเอาปืนใหญ่หรืออาวุธยิงสนับสนุนยิงพวกผมวันนั้นอ่ะไม่ต้องปรับเลยเพราะว่าเป็นพิกัดเขมรทั้งหมดนะครับไอ้บ้านที่พวกผมไปแยกกันตรงห้องน้ำอะไรคือของเขมรหมดเลยนะครับก็เลยคิดว่าวันนั้นรอดมาด้วยบุญครับด้วยบุญแล้วก็ดวงครับ
แล้วตอนที่ความรู้สึกที่ตอนที่แบกน้องออกมาเป็นไงบ้างคะ
ตอนนั้นผม คิดไว้แล้วว่าถ้าโดนลูก2ลูก3เนี่ย ก็คงไม่รอดนะครับผมก็คิดถึงคนที่รักแต่ผมก็คิดว่า ผมจะทำยังไงก็ได้ให้ผ่านตรงนี้ไปก่อน ไม่ได้คิดว่าจะต้องส่งกลับทางสายแพทย์นะผมพยายามจะ เอา น้องเนี่ยลงที่กำบังแต่มันไม่มีครับพี่มันไม่มีเลยแบบว่า มันมีแต่เศษปรักหักพังอ่ะแล้วมันไม่มีเลยแล้วผมไม่รู้ว่าจะเอาไปลงที่ไหนเอาไปซ่อนไหนแล้วไอ้จากแนวที่เราผ่านแนวลู่หนาวไปอ่ะมันไกลนะครับประมาณ 300-400 เมตรอ่ะแล้วเราแบกไอ้น้องพลทหารกิจวัฒน์น้องปีโป้เนี่ยมันตัวใหญ่อ่ะ แล้วเราก็ตัวเราก็เจ็บอ่ะ ตาผมลายแบบเริ่มเห็นแบบมันจางออกมาเงี้ยแล้วเราก็พยายามจะอาเจียนตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่า ผมต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้เราห้ามล้มอันนี้ผมท่องในใจตัวเองเลยว่า ห้ามล้มถ้าล้มปุ๊บผมจะลุกขึ้นมาไม่ได้นะครับแล้วคนอื่นๆน่ะเขาก็พยายามที่จะหาที่กำบังเหมือนกันพยายามจะหาทางออกเหมือนกันมันไม่มีใครมาช่วยคนที่เจ็บเพราะว่ามันมืดด้วยอันตรายด้วยเพราะ เขายิงตูมใส่เราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาคนเนี่ย ขึ้นมาปฏิบัติไหม ทุกคนต้องรีบผล่าออกจากตำบลกระสุนตกนะครับเพื่อที่จะถอยแนวเข้าไปแล้วเตรียมที่จะต้านทาน แล้วด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นนะคนเจ็บมันเยอะพอผมแบกน้องขึ้นรถอะไรได้ผมก็อาเจียนหนักมากแบบ โหหนักอะครับแต่ว่ามันไม่มีอาหารที่จะอ้วกมาอ้วกเป็นเหมือนเป็นน้ำย่อยอะครับด้วยท้องความที่ท้องโล่งอะอ้วกเป็นน้ำย่อยออกมาอ้วอ้วอ้วตลอดนะครับจนน้องทหารเนี่ยก็ถอดเสื้อเกราะถอดเสื้อผมออกก็เห็นแขนผมครับมันปูดไว้สะเก็ดมันเข้าแบบมันน่าจะเกือบทะลุเลยครับเข้ามาข้างหลังเข้ามาตรงนี้ครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็คิดในใจว่าจะพิการไหมเพราะว่ามันชาไปหมดครับแล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงความบาดเจ็บตัวเองคิดถึงลูกน้องคิดถึงรองหมวดเห็นเขาเหมือนขาดครึ่งไงครับ แล้วก็คิดว่าปีโป้จะรอดไหมเพราะตอนนั้นเนี่ยมันเลือดทั้งตัวเลยนะครับ คิดว่าจะรอดไหมแค่นั้นเองพอลงรถพยาบาลมันก็บอกแค่ว่าให้ดูแลลูกน้องให้ดูแลน้องก่อนน้องมันหนักกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยครับ พอผ่านเหตุการณ์นั้นมาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนโชคชะตาครับมันรอดด้วยปาฏิหาริย์เพราะจริงๆอ่ะตอนนี้ผ่านจุดแยกวางตัวผมเนี่ยกะจะไปนั่งกับน้องต่อพงเพราะผมสนิทครับแต่วันนั้นเนี่ยไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่ยอมลงไปนะครับแล้วผมเลือกที่จะอยู่กับผู้หมวดอีกคนนึงเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเอ้ยมันมีวิทยุจำกัดมันบังคับบัญชายาก ก็เลยให้อยู่เนี่ยแหละใกล้ๆกันนะครับแล้วระเบิดมันตกตรงผมพอดีแต่ว่ามันติดมูลดินที่ผมให้น้องปีโป้ไปนั่งนะครับมันก็เลยรอดแล้วต่อพงอ่ะสลับที่กับหมู่อำพลไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแหละน้องสลับกันทำให้หมู่อำพลรอดแล้วน้องต่อพงอ่ะเสียชีวิตผมก็รู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันมีทั้งความภาคภูมิใจแล้วก็ความเสียใจครับภาคภูมิใจคือ ผมได้ตัดสินใจเข้าไป ทำหน้าที่ตรงนั้นอ่ะแบบดีที่สุดแล้วโดยที่ มันความเสี่ยงอ่ะผมรู้อยู่แก่ใจว่าผมทำใจไปแล้ว 100% อ่ะว่ามันต้องตายหรือพิการผมคิดอย่างนี้เลยว่าร่วมหนามเกี่ยวขาไปถ้ารอดกลับมาหรือพิการเนี่ยคือกำไรแต่มันไม่ง่ายเหมือนที่ท่านแม่ทัพภาค2บอกครับว่าอยู่ๆจะไปกลางร่วมหนามปักธงชาติอ่ะถ้ามันทำแบบนั้นได้มันทำได้ตั้งแต่วันแรกๆแล้ว